สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารรสจัดรสแซ่บง่ายๆกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะคะ จะพูดว่าเป็นคลีนเลยก็ไม่ได้เพราะว่าปรุงรสชาติค่อนข้างหนักอยู่ แต่ว่าด้วยวัตถุดิบที่เราใช้นะ มันจะไม่ทำให้เพื่อนๆอ้วนมากนะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็นลาบไข่ต้มนะคะ ทำง่ายแล้วก็อร่อย เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ต้มค่ะ มีผักชีฝรั่งนะคะ หอมแดง มะนาว มีพริกป่น น้ำปลาข้าวคั่ว แล้วก็น้ำตาลนะคะ อ่า จริงๆแล้วเวลาทำลาบบางบ้านเขาไม่ใส่น้ำตาลกันเนาะ แต่ก็มันอยู่ที่คนกินนะคะ ว่าเราชอบรสชาติประมาณไหน เราก็ปรุงตามนั้นได้เลย แล้วก็บางทีในลาบเขาก็จะใส่พวกใบสะระแหน่อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เราอีกนั่นแหละ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นได้นะคะ วัตถุดิบหลักๆมีประมาณนี้เพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็ไปเริ่มทำกันได้เลย
เดี๋ยวเราเริ่มจากหั่นผักที่เราจะใส่ในลาบก่อนนะคะ ก็จะมีผักชีฝรั่ง กับหอมแดงนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูหนึ่งที่เรารู้สึกว่าใครที่ลดน้ำหนักแบบที่ว่าไม่ได้เคร่งเครียดเกินไปนะ ไม่ได้ว่าต้องคลีนแบบไม่ปรุงอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเมนูหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่ามันไม่มี ไม่มีเนื้อสัตว์ที่มีไขมันนะคะ มันจะเป็นไข่เนาะ ได้โปรตีนเน้นๆเลยนะ
ส่วนไข่ต้มนะคะ เราซื้อแบบที่มันสำเร็จมาแล้วนะ ไม่ต้องปอกเปลือกเองด้วยนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ใครอยากตัดไข่ให้สวยใช้ด้ายตัดนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างวันนี้เราอยู่ในที่ที่มันไม่ได้มีด้ายสะดวกที่จะทำขนาดนั้นก็ใช้มีดธรรมดานะคะ แต่ตรงไข่แดงมันจะไม่สวย ถ้าเราใช้ด้ายตัดเนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะ หั่นไข่ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้หน้าตาแบบนี้เราก็เอาใส่จานไว้ก่อนแล้วก็พักไว้เดี๋ยวเราไปทำตัวน้ำลาบกันค่ะ ในส่วนของตัวน้ำลาบเหมือนที่เราบอกนะคะเพื่อนๆ เราชอบรสชาติแบบไหนเราก็ปรุงแบบนั้นได้เลย ใครจะใส่ผงนัวใส่น้ำตาลไม่ใส่แล้วแต่นะคะ อันนี้ของเราจะมีน้ำตาล น้ำปลานะคะ พริกป่นค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันนะคะ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วค่ะ เพิ่มความข้นนัวเนาะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราชิมรสชาติว่าเป็นรสชาติที่ถูกใจหรือยัง ถ้าหากว่าถูกใจเราก็สามารถเอาเขาไปราดลงบนไข่ต้มได้เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงกับ ผักชีฝรั่งนะคะ พอโรยผักชีกับต้นเอ่อหอมแดงเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ใครจะวางเป็นแบบว่าพริกแห้งลงไปด้านบนอีกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้เพื่อนๆเป็นเมนูหนึ่งที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ มีความจัดจ้านลดน้ำหนักแบบไม่น่าเบื่อเลยนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะบวมโซเดียมขึ้นมาด้วยนะ แต่ก็นานๆกินทีเพื่อไม่ให้การลดน้ำหนักของเรามัน มันแบบมันตึงเกินไปนะคะ ก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ เมนูง่ายๆที่อร่อยมากๆ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ